สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กระผมนิสิตแพทย์ถาคุณมีประเสริฐ เป็นนิสิตแพทย์จากชั้นปีที่ 2 รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ
และดิฉันนิสิตแพทย์จิดาภารัตพงษ์ไพศาล นิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 2 รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ
ต่อไปขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ แพทย์หญิงพิริยา นฤขัตติชัย คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และขอให้ทุกคนประนมมือขึ้นพร้อมกันครับ
ท่านทั้งหลายโปรดฟังทางนี้ พิธีการที่ทุกท่านจะได้เข้าร่วมต่อไป เป็นพิธีการรับน้องเข้าวัง อันเป็นกิจกรรมที่เหล่านิสิตชั้นปรีคลินิก ชั้นคลินิก ศิษย์เก่า และคณาจารย์ทุกท่านร่วมกันเนรมิตขึ้นมา เพื่อต้อนรับน้องๆมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ณ สถานที่แห่งนี้ โรงเรียนแพทย์ที่มีพระบรมนามาภิไธย โรงเรียนแพทย์ที่เป็นความภาคภูมิใจของเรา ขอให้ทุกท่านตั้งใจประกอบพิธี เพื่อแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเรา แพทย์พระนเรศวร ขอเชิญคณบดีและคณาจารย์ทุกท่านเข้าสู่พิธีการบวงสรวงค่ะ
ขอให้ท่านทั้งหลายหันหน้าเข้าสู่เวที และคุกเข่าพนมมือ เตรียมถวายบังคมตามจังหวะฆ้องครับ
ถวายบังคม องค์สมเด็จพระนเรศวร
สวมชีพข้าพระพุทธเจ้า ผู้รับฉันทานุมัติแห่งประชาคมนี้ ให้จัดพิธีรับน้องเข้าวัง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเบิก ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพิริยา นฤขัตพิชัย คณบดีคณะแพทยศาสตร์ กราบบังคมทูลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายนิสิตใหม่ เข้าศึกษา ณ สำนักวิชาชีพแพทย์ แห่งมหาวิทยาลัยนี้ ต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
สวมชีพข้าพระพุทธเจ้า ผู้รับฉันทานุมัติ แต่ประชาคมแห่งนี้ ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ด้วยข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะจัดพิธีรับน้องเข้าวัง แลสำนึกว่า พระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ยังคงปกปักรักษา มณฑลสถาน ณ ที่นี้ ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขสืบมา แลขอการนั้น จงสำเร็จ ประสบสิริศุภสวัสดิ์ สมดังเจตนามนัส ที่ตั้งไว้อันดี อันงาม อันชอบแล้วนั้น จงทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอให้ท่านทั้งหลายถวายบังคมหนึ่งครั้งครับ ลำดับต่อไปขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญรับน้องรุ่นใหม่ด้วยใจรักปักจิตคล้องสัมพันธ์ฉันมิตร พร้อมประสิทธิ์ชิดหมายปอง ซึ่งในพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของงานรับน้องเข้าวังครั้งที่ 13 ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ครับ
ความสำคัญของพิธีบายศรีสู่ขวัญ คือเป็นการรับขวัญน้องใหม่เข้าสู่คณะแพทยศาสตร์ ผูกสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องนิสิตแพทย์ และอาจารย์ทุกคนเป็นให้แน่นแฟ้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ
เรียนเชิญท่านคณบดีประธานในพิธีจุดเทียนเงินเทียนทอง เพื่อเป็นเจตสีในการกล่าวเปิด บายศรี และการเวียนแว่นเทียนต่อไปครับ
ในวันนี้ทางพิธีการได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์รวิสุทธิ์เลียวอิสเรศเป็นผู้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ข้าพเจ้าอภิวาท สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระศาสดา ประธานกำเนิดพุทธศาสนา สวากขาโตภควตาธัมโม ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม คำสั่งสอนอันจริงแท้ พระศาสดาตรัสรู้ไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนภควโต ข้าพเจ้าสักการะพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้ว ยังพระศาสนาให้สืบต่อกันมา เทโว ข้าพเจ้าบูชา พระพรหม พระอิศวร พระนารายณ์ ผู้สร้าง ผู้คุ้มครอง ผู้รักษาโลกทั้งสาม ราโช ข้าพเจ้าบูชา สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ผู้ทรงรักษาทวยราษฎร์ให้ร่มเย็นเป็นสุข ปุพพกาโร ข้าพเจ้าบูชา บิดามารดาที่ได้ให้กำเนิด เลี้ยงดูมาแต่น้อยคุ้มใหญ่ อาจาริโย ข้าพเจ้าบูชาครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตาสั่งสอนศิลปวิทยาอันยังให้ประกอบสัมมาชีพอยู่ตราบปัจจุบัน ด้วยข้าพเจ้าจักเชิญขวัญมาสู่นิสิตใหม่ คณะแพทยศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร อันมาชุมนุมพร้อมณที่นี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซึ่งข้าพเจ้าได้ประกาศออกนามไปแล้วนั้น โปรดมาสู่สถานณที่นี้ด้วยเทอญ ศรีศรีสิทธิสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ดลอุดมฤกษ์ดิถี ควรการพิธีเปิดแว่นเวียนเทียน เพื่อเริ่มกระทำมหามงคลการ บรรลือดุริยดนตรี ดังเสนาะสนั่น ณ มหากาลบัดนี้
ลำดับต่อไปนั้นจะเป็นการเวียนแว่นเทียน เพื่อเป็นการเชิญขวัญและสิริมงคลเข้าสู่กายนิสิตใหม่ครับ เจ้าเอ๋ยเทียนทอง
ปิดเข้าที่หน้าแท่นทอง
ทำขวัญเจ้าทั้งผอง
ให้เจ้าอยู่ดีกินดี
ให้อยู่จนเฒ่าชรา
ให้เจ้าเป็นมหาเศรษฐี
ให้เลี้ยงบิดามารดา
อายุยืนได้100 ปี
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประพรมน้ำมนต์และซัดข้าวตอกดอกไม้เพื่อเป็นขวัญและสิริมงคลแก่นิสิตใหม่ ขอกราบเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ราวิสุทธิ์ เลียวอิสเรศ เป็นผู้ประพรมน้ำมนต์และนายแพทย์ระพีพัฒน์เอื้อกิจรุ่งเรือง เป็นผู้ซัดข้าวตอกดอกไม้ สำหรับพิธีการบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ลำดับต่อไปขอให้น้องๆได้เตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อเข้าสู่พิธีการรับลิ่มสัญลักษณ์คณะแพทยศาสตร์ เพื่อประจักษ์ในคุณธรรม ด้วยขวัญกำลังใจที่ดีในการก้าวสู่การเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตครับ
ลิ่มนี้เป็นเครื่องหมายที่จะประดับไว้บนเครื่องแบบชุดนิสิตของท่าน เพื่อให้ท่านได้ระลึกไว้เสมอว่า ท่านทั้งหลายนั้นกำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนแพทย์แห่งพระบรมนามาภิไธย อันมีปรากฏไว้เป็นตัวอักษรว่า แพทย์พระนเรศวร
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายนิสิตใหม่ จำนวน 178 คน เข้าศึกษาณสำนักวิชาแพทย์ ในมหาวิทยาลัยแห่งพระปรมนามาภิไธย นับแต่นี้เป็นต้นไป ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระกรุณา รับนิสิตเหล่านี้ไว้ และได้โปรดอภิบาลบำรุง อำนวยพรให้นิสิตนั้น มีความสุข ความเจริญ มีกำลังกาย มีกำลังใจ ภาคเพียรศึกษาหาความรู้ ให้สำเร็จสมดังใจตั้ง ก่อเป็นกำลังแก่การแพทย์ และสาธารณสุขของแผ่นดิน ภิญโญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ไพบูลย์ พูนพระเกียรติยศ ให้ปรากฏทั่วรัตติกาลจากนี้
ขอให้นิสิตใหม่ กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นิสิตแพทย์ธนนนทนันท์ ขอพระราชทาน ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้า จะน้อมจิตกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ จะดำรงชีวิตด้วยคุณธรรม จะรักษาเกียรติศักดิ์ศรีแห่งสถาบัน อย่างเต็มภาคภูมิ จะตั้งใจใฝ่ศึกษา ให้สำเร็จด้วยความอดทน จะอุทิศชีวิต ใช้ศิลปวิทยา รักษาโรคภัยทั้งปวง อย่างเต็มปัญญาความสามารถ และจะธำรงไว้ ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร สืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขณะนี้ได้เสร็จสิ้นพิธีการรับมอบติ้งสัญลักษณ์คณะแพทยศาสตร์ ต่อไปจะเป็นพิธีการอัญเชิญองค์สมเด็จพระนเรศวรเสด็จกลับค่ะ
เวลานี้เป็นการสมควรแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลอัญเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จสถิต ณ ทิพยพิมานสถาน เป็นที่เคารพสักการะแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถวายบังคม องค์สมเด็จพระนเรศวร
ลำดับต่อไปจะเป็นการร้องเพลงมาร์ชคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรร่วมกัน ขอให้นิสิตทุกท่าน ยืนขึ้นด้วยความสงบครับ
รับน้องนิสิตแพทย์ใหม่ ประจำปีการศึกษา 2568 MedNU MedNU Medical Life Zone University.